Rhythm of Light นิทรรศการ Immersive ชมฟรีที่เซ็นทรัลชิดลมครับ มีถึงวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เท่านั้นครับ จัดที่ The Event Hall ชั้น สอง เซ็นทรัลชิดลมครับ นิทรรศการนี้สามารถเดินเข้ามาได้เลยครับ ไม่ต้องมีลงทะเบียนไม่ต้องแลกบัตรอะไรเลย ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่างานนี้มีเลเซอร์เยอะมาก ระวังไม่ให้แสงเลเซอร์โดนกล้องนะครับ กล้องพังได้เลยนะครับ ห้องจัดแสดงมีทั้งหมด เจ็ด ห้องครับ อย่างห้องนี้จะเป็นพัดลม แอล อี ดี ครับที่จะมีแสงซ้อนๆๆๆกันหลายชั้น แล้วมันดูมีมิติครับเหมือนโฮโลแกรมเลยอะห้องต่อไปเลเซอร์จัดเต็มมาก มันน่ามีดีเจมาเปิดเพลง อี ดี เอ็ม ครับของจริงคือเลเซอร์ยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แต่ไม่กล้าถ่าย ห้องต่อไปเราสามารถมีส่วนร่วมได้แล้วครับ แค่เราโบกมือมันก็จะเคลื่อนไหวตามเราไปครับ ห้องต่อไปผมได้เจอกับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera T ครับ รถในฝันของหลายคนแน่นอน ด้านข้างรถก็จะมีเป็นแสงเลเซอร์แบบนี้ครับ ของจริงยังสวยเลยครับ ห้องต่อไปชื่อว่า Electrolyte ครับ จะมีหลอดไฟที่หมุนไปหมุนมาครับ แล้วผมสังเกตว่ามันเปลี่ยนไปตามเสียงเพลงด้วยครับ เพลินเลยครับห้องนี้ ต่อไปเป็นห้องสุดท้ายแล้วครับ ห้องนี้เลเซอร์เยอะที่สุด แนะนำให้หลบถ่ายตามมุมเสาครับ การจัดแสดงก็ดูล้ำยุคมากเลยครับห้องนี้มันมีเป็นเส้นไฟแบบสามมิติครับนิทรรศการฟรีจัดเต็มมาขนาดนี้ บอกเลยครับว่าห้ามพลาด